วันนี้น้องดวงก็ไปป่ากับแม่แก้วนะคะแม่แม่ เราไปป่ากันนะคะ อยู่ <laughs> มีที่เล่นสบายเลยน้องดวง สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพลายดาวพระศุกร์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องดวงก็ไปป่ากับแม่แก้วนะคะแม่แม่ เราไปป่ากันนะคะ ไปไปเร็ว เร็วหญิงดวงไปป่า หญิงดวงไปป่ากับแม่แก้วค่ะ ทำไมคะหญิงดวง ฮะเป็นยังไงลูก มีปีโป้มาด้วยนะคะ ว่าไงหญิงดวง หืม ว่าไงอยากเล่นด้วยละสิ ว้า ไปเลย หืมไปกับแม่ไปกับแม่ไป ไป โอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็ว มาคนเดียวก็สนุกคนเดียวค่ะดีที่มีปีโป้มาด้วยนะคะ เล่นกับปีโป้สุดทางค่ะแม่แม่ ไปพี่โป้ ถึงป่าแล้วค่ะ ว่าไงคะ โอ้ยเห็นพี่โป้อยากเล่นกับพี่โป้แล้วลูก นี่หาเพื่อนเล่นละ พี่โป้ระวังนะดูดูดูค่ะแม่แม่ ดู ดู ไปเลยกับพี่โป้เลย พี่โป้ไปแล้วตามพี่โป้ไปเลยค่ะ นู่น อุ้ยอุ้ย นี่เป็นป่าไมยราบนะคะมีแต่ต้นไมยราบเต็มเลยค่ะแม่แม่ น้องดวงมีที่หลบนอนเยอะเลยค่ะแม่แม่ค่ะ หลบแดดนอน จ้าเอ เอ้า ทำไมเขาวิ่งฟันขาทำไมยกขาช้าจังเลยน้องดวง ฮะหนักขาละคะ ยกขาช้าจังเลยเขาวิ่งผ่านขาแท้ๆ พี่โป้วิ่งผ่านขา นี่อยู่ใกล้น้ำนะคะแม่ลง ร้อนก็ลงไปดื่มน้ำเล่นน้ำนะคะง่ายนะคะ ถึงที่ผูกแล้วนะคะ ไปลูกบัวพ่อรถนั่นตะขอระวังเด้อ ดูดูดูพ่อรถเอาไปแล้วนั่น ไป พ่อต้องส่งไปก่อน ให้พ่อส่งไปลงน้ำก่อน ไปไหม นั่นพ่อส่งไปลงน้ำ ไปเร็ว โอ้ มีที่เล่นสบายเลยน้องดวง อืม ใกล้ใกล้น้ำค่ะแม่แม่ใกล้น้ำนะคะ ก็ได้ลงเอ่อเล่นน้ำอาบน้ำสบายนะคะคุณแม่คะ และมีร่มให้น้องดวงนอนเยอะเลยนะคะ มีทรายให้เล่นแบบสบายๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ยิงดวงมีที่เล่นสบายเลย อะไรพี่โป้ หอบเลยวิ่งตามมา หืม หอบเลยบ่ อืม อย่าพี่โป้ ลงน้ำไม่พ่อไม่น่าจะลงนะคะเพราะว่ามาแต่เช้าวันนี้ วันนี้มาแต่เช้าถ้าร้อนก็เล่นน้ำค่ะแม่แม่ ปีโป้ ปีโป้มาเฝ้าน้องดวงไหมนี่หืม ปีโป้ มาเฝ้าน้องดวงไหมเอ่ยนี่